ราศีไหนมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน เฮ้ย ดูได้ด้วยเหรอ มันอยู่ที่ดวงด้วยเหรอคะ เรื่องดวงเรื่องชะตากรรมที่มีผลกับเบาหวานเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้ศึกษามา แต่ถ้าบอกว่าพฤติกรรมที่มีผลกับเบาหวานเนี่ย อันเนี้ย พอจะรู้ <laughs> พอจะมองออกอยู่ วันนี้มามาช่วยทำนายดีไหมคะว่าใคร มีโอกาสเป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานก็คือคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราดื้ออินซูลินหรือเปล่า ดูจากตัวเลขสองตัวนี้ค่ะ เอาค่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ หารด้วย เอช ดี แอล ก็คือไขมันดี ถ้าออกมาหารกันแล้วไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แปลว่าคุณอยู่บ้านโซนเขียว ก็คือคุณไม่ดื้อ แต่ถ้าเกิดออกมาระหว่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ก็จะเป็นโซนเหลือง ก็คือเริ่มดื้อแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า สาม บวกบวกนี่ก็คือดื้อมากๆเลย เพื่อนๆมีผลเลือดกันไหมคะ ลองเอามาคำนวณดู เดี๋ยวมายกตัวอย่างผลเลือดแมวนะคะ อันนี้ล่าสุดเพิ่งตรวจมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นะคะ ค่าไตรกลีเซอไรด์อยู่ที่ สี่สิบสาม ส่วน เอช ดี แอล คือไขมันดีอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ หารกันออกมาได้ ศูนย์จุดห้าแปด ก็คือมาอยู่โซนเขียวค่ะ ก็คือไม่ดื้ออินซูลินนะคะ ด้วยตัวเลขนี้พอที่จะทำนายได้ว่า <laughs> จะไม่เป็นเบาหวาน ดังนั้นใครที่อยู่บ้านโซนแดงนะคะ ก็บอกว่าว่าด้วยตัวเลขนี้ ไม่ต้องเลขดวงดาวเลยค่ะ เอาตัวเลขผลเลือดนี่แหละค่ะ คุณมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานมากๆเลย เพื่อนๆมีตัวเลขเท่าไหร่กันบ้าง ส่งมาได้นะคะ หรือส่งมาให้ช่วยคำนวณให้ได้ ช่วยแก้ชะตากรรมไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถที่จะปรับพฤติกรรมได้นะคะ ปรับเรื่องของอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน ความไม่เครียด ปรับพฤติกรรมเพื่อให้มีสุขภาพดี เรามาทำร่วมกัน ถ้าสนใจคำแนะนำลดภาวะดื้ออินซูลิน ลดความเสี่ยงเบาหวาน พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้ค่ะ